โอเคผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมต้นกล้านะผมเราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมทุกคนก็ <coughs> พี่ก้าบอกไว้ก่อนว่าที่ไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานหรืออาจจะแบบว่าวันนี้อาจจะดูแบบไม่ค่อยร่าเริงหน่อยต้องขออภัยนะผมพอดีพี่ก้าป่วยไม่สบายผมนะติดเชื้อในกระแสเลือดนะแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านนะครับผมตอนแรกไม่อยากอยู่โรงพยาบาลไม่ไหวครับอยากทำงานอยากถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบกลับมารักษาตัวที่บ้านนะครับผมทุกคนตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนิดนึงแล้วครับผมทุกคนนะแต่เดี๋ยวรีบถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวไปนอนต่อแล้วโอเคเดี๋ยวเรานี้มีอะไรอัปเดตบ้างผมพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับผมทุกคนก็จะเป็นในส่วนนี้เลยนะครับผมแฟชั่นเก่านักก็จัดเลยผมทุกนะลดสูงสุดเหลือแค่1เพชรคือมันจะเป็นวงล้อเนี่ยให้น้องๆได้สุ่มกันนะผมว่าเฮ้ยเราจะได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับผมทุกคนและที่สำคัญเนี่ยวันนี้เขามีในส่วนของสัตว์เลี้ยงตัวใหม่หรือคู่หูของเรานั่นเองนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวพี่ก้าจะรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเพื่อนๆครับโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาในร้านค้ากันก่อนดีกว่านะครับ นี่มันจะเป็น2ชุดมีผู้หญิงกับผู้ชายเห็นไหมผมทุกคนผู้หญิงก็สวยนะมันจะออกแนวแบบผู้ชายแบบแบดแบดหน่อยแบบดูดีรวยๆเท่ๆอะไรอย่างงี้ นี่เรากดรับเข้าไปเลยแล้วมันจะเจอเข้ามาหน้านี้นะครับผมทุกคนน้องๆก็จะเห็นอยู่ว่าชุดเนี่ยมันราคาปกติ999เพชรนะครับผมทุกคนนี่ ไอเทมอื่นๆก็ยังมีอีกนะผมน้องๆสามารถกดเข้ามาดูได้ว่ามีอะไรบ้างนะผมที่ว่าเราต้องการนะมีบ้างมันมีบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างงี้อ่ะเพื่อดูเพื่อเราจะได้มาสุ่มหานะครับเราก็กดรับส่วนลดก่อนเลย1เพชรก่อนอันดับแรกเลยไม่ต้องเสียเวลา ตึ๊ดตือลือลืด ฮะ ป่วยแล้วดวงดีเหรอวะได้1เพชรเลยก็ซื้อชุดผู้ชายเลยดิครับอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียตังค์เยอะด้วย นี่เพชรเดียวเฟี้ยวเลยผมทุกคนโอ้ เชี่ย อะไรวะดวงดีจังผมทุกคนครับวันนี้ โอเคเราซื้อมาในราคา1เพชรจริงจบปิดคลิปสรุปไปแล้วเราเสีย1เพชรวันนี้พอเราไปรีวิวชุดได้เลยผมทุกคนหยอกเล่นเราก็จะแบบรีวิวทุกคนทั้งหมดแหละครับอ่ะเราก็สุ่มต่อนะครับผมเพื่อหาของเอาไปต่อนะเช่นใครอยากได้ชุดผู้หญิงอู้70อู้ 80% แล้วก็ซื้อชุดผู้หญิงเลยดีกว่าผมนะ 80% ซื้อเลยไม่ต้องเสียเวลาอีก นี่ชุดผู้หญิงมาแล้วครับผมทุกคนโอเคหลังจากนั้นนะครับผมทุกคนนะเราก็สามารถสุ่มเนี่ยไปเรื่อยๆได้เลยผมรีไปได้นะครับผมถ้าเกิดน้องๆว่าเฮ้ยผมมีของที่ผมไม่ต้องการอะไรอย่างนี้หรืออยากได้ชิ้นอื่นน้องๆก็สามารถ refresh นะผมเพื่อหาของใหม่ได้รีฟรี2ครั้งนะครับผมอันนี้พี่ก้าซื้อก่อนเพราะว่ามันคุ้มนะครับผมดูนะ 70% เนี่ยบัตรสร้างห้องบัตรสร้างห้องบัตรอีวงบัตรอีโวเนี่ยเอาหมดอะผมอะ 65% ซื้ออะไรดีวะเอาอันนี้แล้วกันอ่ะ 65% ไปต่อแต่เนี่ยคือมันสรุปไม่ได้นะว่าเฮ้ยเราจะเสียเพชรเท่าไหร่อะไรอย่างนี้คือมันอยู่ที่ว่าน้องๆเนี่ยจะซื้ออะไรนะครับผมทุกคนนะและเราได้ส่วนลดเท่าไหร่นะครับผมทุกคนนี่อ่ะพี่ก้าลองที่นี่คือแค่การลองให้นะครับผมทุกคนอ่ะสมมติซื้อ เอาเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วกันอ่ะ ลดลงมาแล้วก็นี่ 70% ก็เอาเป็นอันนี้ละกัน อ่ะอันนี้ละกัน อ่ะอาหารสัตว์เลี้ยงยิงมีแล้วนะ มีหมดแล้วเยอะแล้ว ปั๊บเราก็ซื้ออันนี้ครับ แล้วก็ทีนี้มันก็จะรีใหม่นะผมให้เราในสุ่มดวงใหม่ตรงนี้นะครับผมว่าเราจะได้อะไรอีกนะครับผมคงไม่ 1% อีกมั้ง90ไปนั่นไงว่าแล้วเชียวทีนี้เราก็สามารถรีหาได้ว่าเฮ้ยน้องๆเอาของอะไรเพราะเราซื้อหมดแล้วนะครับผมอันไหนที่ว่าเราซื้อแล้วเราจะไม่สามารถซื้อซ้ำได้อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนี่มันก็คุ้มนะ10ใบ60เพชรเนี่ยแล้วก็สุ่มไปอีก คือผมแนะนำว่าหาของที่เราต้องโอ้ได้1เพชรอีกแล้ว อันนี้ละกัน คุ้มไป อะไรอีกอะทีเนี้ย อ่ะอันนี้เราก็มีหมดแล้วครับ อ่ะต่อไปก็เสีย9เพชรในการสุ่มหานะครับผมทุกคนนี่ น้องๆก็ดูเลยว่าเราอยากได้อะไรนะครับผม อ่ะพี่ก้ามีหมดแล้วไม่มีอะไรที่ผมต้องการแล้วแหละเกลี้ยงแล้ว โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนคู่หูของเรานะครับผมเพื่อนๆครับนี่เติม1เพชรคุณรับในส่วนคู่หูไปเลยนะ199เพชรในส่วนท่าเต้นแล้วก็299เพชรในส่วน skin ของมันนั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วก็เติมได้เลย โอเคเราเติมเสร็จแล้วแล้วก็กดรับมาได้เลยนะครับผมทุกคนนี่เจ้าสัตว์เลี้ยงของเราป๊าดเฮ้ยแต่วันนี้เราก็จะไม่มีนกในการเล่นนะครับผมเพราะว่าเราต้องรีวิวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับผมเพื่อนๆครับเฮ้ยแต่มันก็เท่อยู่นะผมชอบอยู่นะตัวเนี้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผมทุกคนคู่หูก่อนเลยปั๊บตัวใหม่ของเรา นี่เลยนะครับผมเจ้าบลูนะครับผมเพื่อนๆครับเจ้าบลูตัวนี้เนี่ยผมเคยเห็นในเซิร์ฟ test ไปแล้วผมได้ลองเล่นไปแล้วนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skin สัตว์เลี้ยงของมันก่อน อ่ะนี่ skin สัตว์เลี้ยงคู่หูเอ้ยแล้วมันย้ายหน้า skill อ๋ออยู่หน้าแรกเลยผมทุกคนครับก็คือค้นหาจำนวนของศัตรูในระยะรัศมี50เมตรนะครับผมไม่ว่าศัตรูจะอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนเป็นระยะเวลา3วินะครับผมเพื่อนร่วมทีมจะเห็นของการค้นหาเหมือนกันเฮ้ยใช้ได้สูงสุดแค่1ครั้งต่อ1แมตช์นะครับผมทุกคนก็คือเพื่อนร่วมทีมจะเห็นด้วยนะครับผมทุกคนนะมันก็ดีใช้สำหรับเปิดตำแหน่งนะสำหรับการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยผมว่า อ่ะเดี๋ยวเราอัพเวลมันก่อนเลย ตอนเท่าไหร่เนี่ยลูกเวลไปลูก อ่ะไปลูก เอา level max เลยลูก level max เลยลูก นะโตเต็มวัยแล้วครับผมก็ค้นหาศัตรูในรัศมี50เมตรนะครับผมไม่ว่าศัตรูจะอยู่ตรงไหนของตำแหน่งเป็นระยะเวลา6วินาทีนะครับผมเพื่อนร่วมทีมจะเห็นด้วยนะผมใช้ได้สูงสุด3ครั้งต่อ1แมตช์นะครับผมถ้าเป็นเลเวลสูงสุดนะสูงสุดคือ3ครั้งเลยนะครับผมทุกคนโอเคส่วน skin ของมันก็คืออันนี้ที่เราได้มาเมื่อกี้เลยอันนี้เป็นท่าเต้นนะผมที่ได้มา199เพชรครับ นี่โอเคเดี๋ยวเรากดพาไปเลยครับผมทุกคนเจ้าน้องบลูของเราอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่ว่าเขาแจกฟรีจากการเล่นเกมเหมือนกันนะเพื่อนๆลองเข้ามาดูในกิจกรรมภายในตัวเกมมันได้นะครับผมเดี๋ยวผมเอาไปด้วยมันดูบลูๆเหมือนกันไงผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูชุดของเราดีกว่านะครับผมเพื่อนๆครับ ชุดผู้ชายชุดผู้หญิง2ชุดอยู่ระดับขั้นสีม่วงนะครับผมเปิดใช้งานเลยครับผม นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนแฟชั่นกันนะผมเสื้อของมันนะผมสามารถซ่อนเกาะได้นะผมแต่ซ่อนกระเป๋าให้เราไม่ได้นะผมตรงแขนก็จะมีรอยทรงรอยสักของเขาด้วยนะผมสองข้างเลยเนาะ โอเคทรงผมประมาณนี้เท่ๆหล่อๆเนาะ แต่ถ้าซ่อนกระเป๋าให้จะดูดีกว่านะแต่พอใส่กระเป๋าบูไปเหมือนมันฉีกกันคนละแนวคนละโทนสีกันเลยผมทุกคนฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมเพื่อนๆโอเคผมตอนนี้เรามาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วเอ้ยชุดมันก็ดูดีนะแต่ผมชอบในส่วนเสื้อนะผมว่าถ้าเราเอาเสื้อเนี่ยไปรีมิกซ์ใส่กับกางเกงตัวอื่นรองเท้าตัวอื่นนะผมมันน่าจะดูเฟี้ยวกว่าแต่ผมแอบ spoil นะมันจะมีเซตใหม่ออกมานะผมนะบอกเลยว่าสวยมากๆคือมันเป็นเซตหมวกอาผมทุกคนสวยทุกชิ้นเสื้อกางเกงรองเท้าหมวกของเขาไม่โคตรเท่มีลายไฟด้วยอันนี้ผมบอกเลยว่าน้องๆเก็บเงินรอได้เลยนะครับผมนะผม spoil บอกแค่นี้หรือถ้าเกิดใครอยากดูเดี๋ยวท้ายคลิปผมเปิดให้ดูนะครับผมเพื่อนๆมาแล้วโอ้โหขี่แบบมังกรทองมาโคตรหล่อโคตรดูดีอะผมทุกคน มันจ้าบเกินไปหรือเปล่าไอ้ก้าโอเคผมนะเรากระโดดลงมาแล้วผมก็มุ่งหน้าวงฟ้าอยู่แล้วเรามันสายวงฟ้าแต่เอ้ยแต่ไม่มีนกสวยละตูลืมไป พอเราเอา skill สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มา ไม่เป็นไรหรอกมั้งคงยังไม่มีใครมาลงงัดกับเราหรอกมั้งอย่านะเพื่อนขอร้องอย่าเลยเพื่อน แถวนี้พี่ขอเถอะ โอเค มาเลยมาเลยไปแล้วหนึ่ง มีตัวหนึ่งครับมีตัวหนึ่งครับ โอ้แน่เป็นพุ่มมงพุ่มไม้โดนซ้ายหนูพี่ขอแล้วกัน
Double kill.
อันนี้คือกระเป๋า2นะครับผมทุกคนอันแน่มีกดให้ด้วยแค่นั้นแหละผมมันแอคหน่อยละกัน แอคหน่อย นี่เอ้ยแต่เดี๋ยวมีคนมาก้ารีบฟาร์มเถอะเผื่อมีคนเข้ามาอีกครับผมโอ้แน่มีปรบมือให้ด้วยหล่อดิธรรมดาน้อง ตึงนะเนี่ยเราเนี่ยแอบตาลายนิดนึงครับผมนะมึนๆหัวไม่ใช่หรอกเมื่อกี้เพิ่งกินยาไป มันเริ่มง่วงแล้วผมทุกคนครับ มันเริ่มง่วงแล้วต้องรีบแล้วก้า เดี๋ยวจะหลับพอดีไม่ทันได้ถ่ายคลิปเสร็จเฮ้ยมีใครยิงปืนระเบิดใส่ผมวะ ไอ้นี่วอนซะแล้วเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวโดนผมแค่นั้นแหละผมบอกเลย เฮ้ยแต่เราเล่นสกาไปหลายคลิปแล้วเนาะเปลี่ยนปืนอื่นบ้างดีกว่าไหมคนดูผมเบื่อแล้วนะจริง ผมรู้สึกว่าผมก็เล่นไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันอยากเล่น M14 อะไรอย่างเงี้ย หาแป๊บ เนี่ยทุกคนเห็นปะ skill สัตว์เลี้ยงของเรามันจะขึ้นมาตรงมุมซ้ายนะครับผมทุกคนเป็นในส่วนของที่ว่าข้างๆไอ้ปุ่มเดียวไอ้วงของเราอะไรอย่างเงี้ยครับปุ่มเนี้ยคือพี่แก้ไม่ได้แยกเอาไว้นะมันก็เลยขึ้นมารวมกันนะครับผมเพื่อเวลาเราแบบจะกดใช้ skill นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่ก้าลอง test ทุกคนดูดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นรูปแบบยังไงบ้าง อ่ะนี่เราเอามันขึ้นมาใช่ไหมผมแล้วนั้นเราคลิกใช้งานเลยนะผมนะกดมันเราปาระเบิด ice wall ปุ๊บแล้วมันก็จะเด้งมาให้เราถามว่าเอ้ยตรงนี้หรือเปล่านะครับผมที่เราอยากรู้ว่ามีคนหรือเปล่านะครับผมทุกคนนะ เราสามารถเลือกจุดได้ว่าเฮ้ยกูจะไปเช็คตรงไหนอย่างเช่นผมอยากเช็คบริเวณสนามยิงเป้านะผมมันจะเช็คเป็นในพื้นที่ระยะ50 เมตรเท่านั้นนะครับผมทุกคนนี่เราก็เช็คเลยปั๊บ มันจะบอกว่าขึ้นไหมมันจะขึ้นอยู่มีอยู่0 คนนะครับผมทุกคนครับประมาณนี้เดี๋ยวแกทุกคนดูเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้เอาหายไปแล้วมันจะขึ้นแค่6 วิเท่านั้นนะครับผมทุกคนซึ่งเราสามารถใช้ได้นะผมนะ3 ครั้งตอนนี้เหลือแค่2 ครั้งแล้วอ่ะมันใช้ได้เลยไหมพี่ก้าเดี๋ยวพี่ก้าลอง test ทุกคนดูนะครับเพราะมันไม่เห็นขึ้น cooldown มาเนาะปุ๊บ นี่กดใช้ปุ๊บเราสามารถเลือกใช้งานได้เลยผมทุกคนครับไม่ต้องรอ cooldown นะครับผมทุกคนนี่เช็คเลยปุ๊บ มีอยู่1คนนะผมที่เขียนมาสกิมันก็จะขึ้นอยู่นั่นเองนะครับผมทุกคน ว่ะแจ่มเว้ยเฮ้ยผมทุกคนไม่มี cooldown ด้วยสามารถเช็ครัวๆได้เลยนะครับผมทุกคนมีประโยชน์นะผมบอกเลยมีประโยชน์สำหรับการแข่งขันที่มีแน่นอนนะครับผมต้องรอดูว่ามีทีมไหนเอามาใช้บ้างหรือเปล่านะครับผม แจ่มแจ่มอย่างนี้แจ่มโบอยู่ ก็คือง่ายๆเนี่ยไอเทมเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเราด้วยนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะจะเป็นรูปอยู่นะครับผมเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยอ่ะพี่ก้างเลยหนึ่งครั้งเก็บไว้แล้วกันเดี๋ยวเราไปไล่ล่าคนกันก่อนนะครับผมทุกคน ชวบ เอาไปใช้ท้ายเกมบ้างดีกว่านะแต่มันดีสำหรับคนที่แบบว่าแบบเอ้ยจะบุกบ้านจะตีบงตีบ้านเขานะครับผมพี่ก้าขอเปลี่ยนไปไอวอลเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนอะไรอ่ะ อะไรอ่ะไอ้หนู
Triple kill.
แม่เดินมาเจอกันจ้าเอ๋พอดีเลยนะเราเนี่ยสองคนเนี่ยเนื้อคู่แหละ อุ้ย โอ้ VS ผมทุกคนด้านหลังครับ อุ้ยโอ้เอาเรื่องนะเนี่ยเราเนี่ยเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะ ตึงนะเนี่ยทรงตึงนะ ทรงตึงนะอย่างเงี้ยเรียกทรงตึงนะ มีอ้อมด้วยนะมีอ้อมจะเอาผมด้วยนะ นั่นแน่มีอ้อมจะเอาด้วยนะ แน่จริงก็ขึ้นมาดิแน่จริงก็ขึ้นมาดิ
Quadra kill.
ฮะไอ้ไหนเอ็งจะเอาเหรอไอ้ไหน เอ็งดูชุดพี่หน่อยไอ้ไหนพี่เพิ่งสุ่มได้มาพี่ตึงด้วยไหนเอ้ย จ่อยเลยดิไหนไหนนั่งจ่อย โทษทีว่าไหน เอ็งไม่น่าห้าวกับพี่เขาเลยไหนเอ้ยอยู่ดีก็ดีอยู่แล้วหาเรื่องเองนะช่วยไม่ได้ เอ็งหาเรื่องเองนะน้องไหน เอ้ยไปรถมา ไปได้ไอ้หนุ่ม อ้าวแหมวิ่งหนีหายไปเลยนะเราเนี่ย โธ่นึกว่าจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วกับพี่เขาเฮ้ยผมมีเครื่องดีดอยู่เดี๋ยวผมใช้เครื่องดีดบ้างดีกว่าอยากลองใช้อ่ะเฮ้ยพี่เอาเก็บไปใช้ในวงดีกว่า ดีดขึ้นที่สูงอะไรอย่างเงี้ยได้เปรียบอยู่ เฮ้ยเอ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 ้ย แล้วปืนระเบิดผมก็มีไงอุ้ย โห เล่นแรงอ่ะ เล่นแรงเกิน ทำอย่างนี้เล่นแรงเกินไปนะ เล่นแรงเกินไปนะ ไม่ให้เกียรติกันเลยไม่ให้เกียรติกันเลยยิงผมอย่างนี้ไม่ให้เกียรติผมเลยเฮ้ยนี่มันต้นกล้านะเฮ้ย อุ้ยอุ้ย เราจ้องจะเล่นเราทั้งนั้นเลย มีแต่คนจ้องจะเล่นเรานั้นเลยแค่ชุดเราสวยแค่นี้นะ แค่ชุดเราสวยแค่นี้นะเขาก็จ้องจะเอาเราซะแล้ว
Dominating.
พวกเองนี่มันร้ายกาจ นี่ถ้าเราอยากเราต้องใช้งานก่อนผมนะไหนๆก็มีอยู่ฮะขอใช้งานสักหน่อยครับ เราเลือกเลยข้างหน้าเราเนี่ยมีกี่ตัวดิโอ้มีอยู่2คน พี่ล่วงเรียบร้อยงานนี้ตู ออกเลยกูออกเลยครับ ขอใช้งานเครื่องดีดหน่อยละกัน ขอตั้งเครื่องดีดเลย ตั้งเลยเครื่องดีดผม อยู่ไม่ได้แล้วผมตอนนี้มันเถื่อนครับ ว้าวไปก่อนแล้วจ้า ขอมาดักหน้ามันแทนละกันโอ้เขายิงกันอยู่เขานวลอยู่ด้านในอุ้ยอุ้ยอุ้ยหรือเปลี่ยนไอ้วอลก้าอุ้ย ดูทรงแล้วตัวนี้ลำบากลำบากเนาะไอ้ทีเนี้ยผมอีกทอดนึงฮะ ฟู เอาแล้วมาเจอต่ออีกแล้วตู วันนี้ก็พี่ ฮะ ผมยิงพี่ตั้งเยอะแยะ เหมือนผมยิงพี่ไม่เข้าเลยเนาะ แล้วทำไมพี่ยิงผมคมคมแล้วพี่ยิงเขาไม่คมคมเลยอ่ะ แล้วผมตายแต่ไม่เป็นไรเราได้รีวิวทั้งชุดแล้วก็ทั้งสัตว์เลี้ยงเราครบแล้วนะผมใช้3 ครั้งไปแล้วแล้วตายแบบงงๆเลยอ่ะ ไออย่างครับนี่ เปิดก่อนตายก่อน <laughs> โอเคผมทุกคนครับก็จบลงไปแล้วนะผมสำหรับการรีวิวของเรานะผมพี่ก้าก็ให้เพื่อนๆได้ดูในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงไปแล้วนะผมซึ่งตัวเนี้ยก็มีประโยชน์อยู่เอาไว้เปิดตำแหน่งดูเช็คตำแหน่งได้นะครับผมทุกคนสำหรับกรณีที่ว่าเฮ้ยเราอยากได้บ้านหลังนี้เราอยากจะเช็คดูว่าในระยะนี้มีคนหรือเปล่า50 เมตรนี้นะครับผมก็เมื่อมีปุ๊บเราได้พุ่งเข้าไปเนาะแต่ไม่ใช่แบบเราเช็คล่วงหน้าไปไกลเกินนะเราเช็คแบบต้องเฮ้ยเราต้องพร้อมจะเข้าบ้านแล้วอารมณ์ประมาณนี้อ่ะก็เซตอาร์ที่พี่ก้าบอกเดี๋ยวก้าพาทุกคนไปดูนะครับ นี่เลยครับผมทุกคนดูหมวกดิโคตรจ้าบเลยเสื้อทุกอย่างแม่งเท่หมดเลยผมทุกคนนะแล้วหมวกอาแบบมีไฟแล้วหน้าหล่อทรงผมเท่ อันนี้ผมบอกเลยว่าแม่งต้องจัดจริงน้องเตรียมไว้เลยนะผมว่าจะเป็นกางเกงที่มีลายไฟเสื้อที่มีลายไฟรองเท้าก็จ้าบอีกโอ้โหแล้วผมชอบมากเลยก็คือแบบผ้าปิดปากผ้าปิดปากก็เท่เห็นปะนี่คือผ้าปิดปากผ้าปิดปากเท่จัดเลยแล้วส่วนในส่วนหมวกก็เท่จัดเลยผมทุกคนนะโอ้โหพลาดไม่ได้งานนี้ผมทุกคนต้องมีครับโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปก้าลืมฝากติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้พี่ก้าด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกลับลาเพื่อนๆไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ